สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Map Fisch นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ Map Fisch กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับวันที่สี่ของผมนะครับ เราอยู่กันที่ บ้านพักตากอากาศของผมนะครับที่ เกาะหิมะ โอเคเอ้ยคนนี้เขาได้อะไรอะ Exotic The Deep Key เฮ้ยมันได้ธงสีรุ้งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย ไปหาที่ตกปลาดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปช่างเอาเรือของข้าออกมา เมื่อวานเราลงไปที่เหมืองนะครับ แล้วก็กระโดดตกก็ไม่ตาย ซึ่งในนั้นก็มีปลาที่จับหายากปลาปลาที่จับยากๆอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็นั่งเรือมาไกลครับ ยังไม่เจอเกาะอะไรเลย หรือว่ามันจะมีอยู่แค่นี้ ฮะ เราลองมาหยุดตกปลาดูก่อนนะครับ ว่าแถวนี้ปลามันจะเป็นอะไร หรือว่าจะเป็นปลาทั่วไป อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบครับผมจะเล่นแบบว่าไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้นะ ปลาอะไร ปลาแซลมอน ก็น่าจะเหมือนทั่วไปครับ ไหน จี พี เอส มันใช้ไง มันดูไง หรือว่า อ๋อ เราต้องถือแล้วก็จะมีเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ป่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวเกาะ ที่ถูกทอดทิ้งนะครับ ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร ปลา เออม้าทะเลทองคำเอียงวะ เรือพิฆาตบาราคูด้า นี่ไง ใช่ไหม นี่ป่าบาราคูด้า ตกง่ายแบบนี้ ไม่ใช่แน่นอน Best Terrier โอ้ปลาใหม่นี่ว่ะ มา เอามาให้ฉัน ได้กล่องครับ อ่า ได้ worm สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวก่อน เรา ตั้ง worm อยู่ตอนนี้ โอเค เกลเลียนโกลแอด อ่า ปลาใหม่ โอเค บาราคูด้า ฉันจะหาบาราคูด้า ตกมันขึ้นมา ปลากลุ่มโจรสลัดอีกแล้ว กิเลียนโกลแอดอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่ามันขยับ เร็วกว่าตัวอื่นนะ อ่าแน่ อันแน่ มีโอกาสถ้าใช่นะ สุคารีโอ้โห มันเป็นปลากลุ่มโจรสลัดแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นปลาที่สวยใช้ได้ โอเคอยู่นะ ขอบาราคูด้า เร็ว ส่งมา เฮ้ยโอ้โหอุ้ย ยังวะ ตัวยังวะ เฮ้ย ปลาฉลามเหรอ ไม่เคยเห็น มาโก้ ช็อตฟิน เฮ้ยแหลก ทำไมมันแหลกอย่างนี้เพราะอะไรอ๋อ ลืม ตรงนี้มันแหล่งตกปลาชั้นดีของเรานี่เองโอเคตกง่ายขนาดนี้ ธรรมดาธรรมดา โอเคได้กล่องนะครับ ว่าไงพวก อืมฮึเออแต่ในเกาะเราก็ไม่เคยไปนะ เราคงต้องลองเข้าไปในเกาะกันสักหน่อย โอเคขายได้พันเจ็ด เราลองดู เนี่ยมันมีอีกตั้ง หกที่ที่เรายังไม่ได้ไปนะ เนี่ยเทอราฟินเกาะเทอราฟินหินแดดหินแดดแล้วก็ยังตกได้ไม่ครบนะครับ ไข่ตั้งหลายตัว เนี่ยยิ่ง เกาะหิมะนี่ยิ่งขาดเยอะเลย มหาสมุทร มหาสมุทรก็มีอีกหลายอย่างที่เราไม่เจอ โอ้เยอะมากมีปลาหมึกด้วยนี่ไงปลาหมึก โอเค ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ายังขาดเยอะอยู่นะครับ ไม้วีเนียอันนี้ก็ ใกล้ละไข่ห้าตัวผู้พิทักษ์แท่นบูชาอันนี้น่าจะไอ้ข้างล่างใช่ไหม ที่เหมืองอะ โอเคขาดแค่สามตัวครับเพราะปลามันน้อย อันนี้คือเกาะ ชายฝั่งรอด โอเค ขาดหลายตัวอยู่แล้วเนี่ย นี่คือตัวอะไรอะ คล้ายๆม้าน้ำเลย ถือว่าเรายังขาดเยอะอยู่นะครับ เยอะมาก มีสัตว์สายรุ้งด้วย ไป เราลองไปขับ เรือไปข้างในดีไหมหรือว่าตกตรงนี้ก็พอ เดี๋ยวขอซื้อกรงก่อนดีกว่า ติดไป แต่เราก็วาง กรงไว้เยอะมากนะก็เพิ่มโอกาสในการตกได้ นั่นแน่ ตกยากจริงตัวนี้ อาจจะเป็นบาคูด้าก็ได้ เอาละขึ้นมา เอา เองก็หนีเก่งเหลือเกิน โอ้ เคิร์สเอล ไหน ปลากระเบนเหรอโอ้ ตัวอะไรเนี่ย ปลากระเบนที่โดนสาป ปลากระเบนที่ถูกสาป แม่เหมาะตัวเราจริงๆ ได้กุ้งโอเค อะไร เฮ้ยได้กุ้งล็อบสเตอร์ด้วย ไหนดูหน่อยสิ โอ้ กุ้ง ได้กุ้งล็อบสเตอร์ mosaic lobster โอเค ให้อภัยได้ตัวดีๆมาตัวหนึ่ง โอ้นั่นก็เป็นเกาะใหม่นะครับที่เราเพิ่งผ่านมา เป็นเกาะโรสลิล เราได้ไปสามร้อย อี พี นะครับ เพราะเรายังไม่เคยผ่านเกาะนี้นะ ความอุดมสมบูรณ์ของแมคเคอเรลนะครับ ลงไปเลย ดำได้ไหม ดำลงไป ดิ้งดิ้งดองนะไหนวะ เอออยากรู้มัน ตัวนี้มันมันมีอะไร ไหนน้ำวนแปลกๆได้เปิดขึ้นแล้ว ก็ตรงนี้ไหมน้ำวนแปลกๆ ตรงให้เวลสิบสี่ไปเลย อุ้ยปลาอะไรนะ เฮ้ยได้ปลายากเหรอ อุ้ยดีใจด้วย ตัวอีกทีเราเราไปส่ง quest กันละ อุ้ยสีเขียว อุ้ยอุ้ย อุ้ยใหญ่กระตุกดิกระตุกทำไมเนี่ย โอ้ยกระตุก โห กระตุกกระตุกมาก โอ้ยหลุด โหไม่นะ โห อุตส่าห์ได้ปลาสีเขียว มาแล้วผมเอา quest มาส่งแล้ว เนี่ยบาราคูด้า กลับไปที่นักตกปลาบาราคูด้า เออนี่ไงเรียบร้อย โอเค เราอยากเปิดห้องที่นี่อ่ะ เก็บไปไหนไกลแล้ว เท่าไหร่สามสิบห้าโอเค เรียบร้อย ไป ขายของ ฉันอยากซื้อคันเบ็ด ความหวังของฉันคือไม้บางชนิด ฉันหวังว่าคุณจะเจออันที่ เหมาะกับคุณ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับวันที่สี่ ของ Roblox แบบ Fisch นะครับผม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ